ให้เห็นบรรยากาศหน่อย ก็โอเค แล้วตอนนี้ก็มาถึง ตอนนี้อยู่ที่ปารีสเมื่อคืนเพิ่งมา ก็มาถึงปารีสเมื่อวาน วันนี้ไม่รู้ว่า งง ก็มาถึงปารีสได้ ตอนนี้ก็พี่นี้ก็ตีสองอะประมาณตีสอง
อืมโอเค
ก็ อยู่ตรงปารีสเรียบร้อยแล้วครับ นะครับคราวนี้เดินทางกันเป็นว่าเล่นสนุกสนาน ทีนี้ อากาศเย็นนะครับ ปารีสก็จะหนาว หนาวพอๆกับที่เวียนนาครับผม นะครับเพราะว่ามัน อยู่ในพื้นที่ที่มัน พูดง่ายๆคือเวลามันไม่มีทะเลอะนะครับมันไกลทะเลอะมันก็จะ หนาวมากกว่าอ่ะคุยเรื่องเข้าเรื่องเข้าราวแล้วกันนะครับนะ เอาก่อนอื่น วันนี้ปารีสเขาจะมีประท้วงกันอีกนะ วันนี้ก็ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ ยังปวดหัวอยู่ยังไม่รู้ยังไงว่าจะลง เพราะว่าถ้าใช้รถเนี่ยอาจจะยากเพราะว่าบางทีมันมีเขาประกาศว่าเขาจะประท้วงกันก็ ยังไม่รู้ <chuckles> ยังตอบไม่ได้ว่าจะประท้วงกันหนักแค่ไหนแต่ว่าเวลาประท้วงกันเนี่ย ก็ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ผมมักจะชอบไปดูว่าเขาประท้วงกันเขาทำอะไรยังไงแบบไหนแต่ว่า ประท้วงที่ปารีสหลังๆเนี่ยมันมักจะ ชอบมีการเผาเผาอะไรกันวุ่นวายไปหมดนะครับ ก็ คนที่ตามข่าว เหตุการณ์การประท้วงในปารีสหรือว่าในอังกฤษ นะฮะหมายถึงว่าที่ลอนดอนนะฮะแล้วก็ที่ปารีสอะไรประมาณนี้ก็จะ เกิดขึ้นเป็นระยะระยะแต่ว่าที่ปารีสที่เกิดขึ้นเพราะว่า เขาไม่พอใจเรื่อง ระบบเศรษฐกิจเรื่องปัญหาเศรษฐกิจนะครับ เขาก็อ้างว่ารัฐบาล ก่อปัญหาไว้แล้วก็จะมาผลักภาระให้ประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับก็ เอาล่ะก็หวังว่า ไม่รู้เหมือนกันตอบไม่ได้นะครับ ก็อยากไปดูอะครับคือคำว่าอยากไปดูคือผม ไม่ใช่โรคจิตนะไม่แบบไปดูเขาประท้วงแต่ว่า สาเหตุที่ไปดูประท้วงเพราะว่าก็อยากจะดูว่าตำรวจเขา จัดการการประท้วงอย่างไรนะครับดูคนเขาเวลาเขาประท้วงเนี่ยเขามีการ ใช้ พฤติกรรมอะไรยังไงแบบไหนนะครับก็ ว่ากันไปนะครับ ไปดูก่อน เศรษฐกิจ ปารีสก็ ไม่รู้อะยังตอบไม่ได้คุยกับบางคนเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ดีหรอกนะแต่เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้ดี ทั่วโลกอะแหละนะครับบอกที่ไหนที่ไหนก็เศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่า คุยกับอีกคนหนึ่งก็บอกเออแต่มันก็แย่ว่ะ แต่ของมันก็แพงขึ้นจริงๆนะอย่างเมื่อวาน เอาเล่าให้ฟังอย่างเมื่อวานผม ซื้อของบางอย่างที่เวียนนานะครับหมายถึงของกินของใช้นะไม่ใช่แบบ เพชรนิลจินดาไม่มีปัญญาซื้อนะครับอย่างเช่น ผมซื้อ Dental Floss นะฮะเวลาไหมขัดฟันน่ะ เราก็จะซื้อตามร้านที่มันเป็นร้าน พูดชื่ออะไรก็ได้นะครับไม่ได้โฆษณาเพราะในบ้านเราไม่มีขายอยู่แล้ว ร้านชื่อ DM นะ DM ซึ่งก็จะมีสินค้า ทั้งชนิดมีแบรนด์กับชนิดที่เป็น มีแบรนด์ที่เป็น household อะไรเงี้ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเวลาไหมขัดฟันเนี่ยความยาวประมาณ100เมตรนะ ไหมขัดฟันความยาว100เมตรเป็นยี่ห้อของพื้นเมืองอะ คำว่าสมัยก่อนก็คือก่อนโควิดนะครับคือตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยผมก็ คือตั้งแต่เกิดเหตุโควิด จนถึงปัจจุบันเนี่ยผมเพิ่งกลับมาปารีสพูดผิดเพิ่งกลับไปเวียนนานะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาปารีสเนี่ยนะครับแต่ปารีสยังไม่ได้ไป สำรวจตามร้านพวกที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรประมาณนี้นะครับ เอาที่เวียนนาเมื่อวานเนี่ย จากไม่ถึงยูโรอะนะครับ ขึ้นเป็น 1.3 ยูโร นะ1ยูโรกับอีก30